หลังเกมก็ระบายหน่อยนะครับทางด้านของฟานไดจ์ยอมรับว่าเสมอกับแมนยูครั้งนี้รู้สึกเหมือนแพ้เลยนะครับ เวอร์จิล ฟานไดจ์นะครับกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดเผยความรู้สึกของเขาว่าผลเสมอสองประตูต่อสองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นความพ่ายแพ้เลยฟานไดจ์บอกว่า เออมันรู้สึกเหมือนกับแพ้เลยมันเป็นความผิดพลาดของเราอีกครั้ง เรามีโอกาสมากมายและเราควรที่จะปิดเกมได้น่าเสียดายที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นกับลูกตีเสมอและเรามีเวลามากพอที่จะแก้ไขให้มันถูกต้องแต่เราก็ดูร้อนรนกันเกินไป แต่หลังจากที่เราตกเป็นฝ่ายตามหลัง สองหนึ่ง เนี่ยเราก็สร้างอะไรได้มากมาย พูดถึงโอกาสที่พลาดไปหลายครั้งในครึ่งแรก อย่างน้อยเราก็น่าจะต้องนำ สองศูนย์ แต่น่าเสียดายที่ในโลกฟุตบอลหากสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นคุณก็จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าสามารถกลับมาได้และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ พูดถึงเจเรลคอนซ่าที่ได้รับผลกระทบจากความผิดพลาดของเขาเขาไม่ควรโดนอะไรข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลทุกคนที่มีอาชีพนี้ในโลกฟุตบอลต่างก่อความผิดพลาดกัน คุณสามารถเรียนรู้ได้จากมัน อันนี้คือสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดจ์นะครับได้เปิดใจหลังเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับบอกว่ามันเหมือนที่จะแพ้เลยเสมอกับแมนยู สองสอง นะครับแต่ความรู้สึกเนี่ยเหมือนแพ้เลยนะครับเพราะว่า มีโอกาสแต่จบไม่ได้ครับแถมเป็นฝ่ายต้องตามหืดจับครับตีเสมอซะด้วยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไล่กันไปไล่กันมามันแดงเดือดนะครับเนาะ มันก็เดือดสมชื่อครับ ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเมื่อคืนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม